เพื่อนออกไปใช้
หลายอยู่บ่
นี่
เด้ผลหา
วันนี้จะได้รู้แล้ว มีหลายก็
ตู้แล้ว
มันได้เรียนจาก มันได้ไหมนะ
คนด้วยคนคนอะไร
แย่ วันนี้ลูกหลาน
แตงโมไม่ออก
ได้แล้ว
ไปป้าเชื่อมึงมัน
ก็มันอยู่ในกระสอบเขาก็เลยเขาไปอยู่ด้วยกินเย็นได้ตู้เย็นไว้
เจาะถึงแล้วเราแล้วกิน ปลาเล็ก
ที่แรกเขาเอาหมกฟัก
โนด
เมื่อมันแตงโมบอกว่าไม่ออก
เป็นดอกก็บ่นอนเรา
เรื่องแตงโมไม่เห็นเหรอวะ เดินออกจากกระสอบสิ
เอาเฮาทีหลังสักก็ได้นะว่าเนาะ
ปืนนี่มันอยู่กระสอบ
เราเป็นดอก
มันไม่ได้พระอันนั้นได้มีก็เป็น
ยังเอาย่าง
จับเขายิง
ไปเหลือ
ยิงหนูมา มัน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 เป็นเยอะ
มันมัน
ไม่ได้แต่พี่
เจ็บเอวนั่นน้ำก็ลาดหิน
หนูนั้นอย่างอยู่บอก
ขึ้นว่านี่นะ
กระโดดหนูนั่นนะ
คู่ป่ามันหลาย แล้วลูก
หนูขึ้น
กระโดดมันตัวสั้นๆตัวใหญ่
เอ็ด
คือหนูพูดเลยนะหนู
หนูท้องขาวท้องขาว
น้ำ
หนูท้องขาวแบบนั้น
มาเอ็ดประเดะ
ยังอยู่
หนูกระโดดนั่นนะ ตัวสั้นๆคือหนูพูด ไม่จะลงตอนตัวได้ในหนูตัวใหญ่เนาะ
แต่จะมีพัน
ต้นมากมันมันไปกินมันมัน มันทันที ผู้เยอะแม่ แม่คนผู้อยู่ในหายเท้าเนาะ ก็เอาลงไปเจอกัน การตื่นมาไปย่องมันนั่น
น้อยเนาะ ทำน้ำหายน้ำเข้าแล้วไก่
เหลือไม่ได้เวลา
เจอ แต่นั้นนะแต่หัวให้หายหน้า
ถังเลย
ไปเจอแล้ว
ป่ามันเป็นน้ำ
กำลังถวายภัตตาหารเช้าเนาะตอนนี้
เกี่ยวข้าวยากเป็นห้อย
ไปโรงงานนี้นี่ไปแถวคือ
ตื่นมาแบบไปย่อง
ไป ไม่ไปไม่ไปแล้ว
การกินเก่งเลยทำไมไม่ได้โบด มาจะได้
ตีสาม
จุดเบิ่งเดี๋ยวลำบาก
สองกว่าตี
<laughs>
ทำมาหากินเนี่ย
นี่ว่าแล้วเราหากิน
หลังไม่ต้องแตะพื้น ไปตั้งแต่แปดนาฬิกาที่เจ็ดนาฬิกาไปเนาะไม่ได้แตะพื้น เป็นสองโมงเช้า ก็ไม่มีเลย ก็ยัง
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติส พลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังอายุโทปะละโททีโรวันนะโทปฏิปานะโทสุขัสสะตาเมธาวีสุขังโสอธิกาสติอายุงคาตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิปานะโททีกายุยาสวะโหติยาสยาทุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตปฏิสังขโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวะตวายานามันทายานามันตนายานามิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายสัทธิติยายาปนายาวิหิงสุปรัตติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปะยังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตระจะเมภเวสติอนวัสตาจะภาสุวิหารจาติ ว่านี่เป็นเทศบาล แล้วเก็บไปยาแต่เก็บโต๊ะของเขา แล้วมีไปมาขับจ้าออกทุกอย่างอยู่
เทน้ำหยาดใส่ดอกไม้สวยๆ
น้อยๆที่จักรยานนี่เราเนี่ยอายุหลานใหญ่นะ แม่มันก็นำกว่า เมื่อหน้าก็จะรีอันนั้นน่ะน้อย
ฟ้ามืดคักแท้
<laughs> มืดคักเป็นตาเนาะ ท้องฟ้าเป็นตาฝนตกสิเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวสิได้อยู่บ่นี่ เมฆหมอกก็หลายอยู่ พระหมดเมือง นี่แหละ ที่นะคะอยากจะเท พื้น หอพระนี่แหละเนาะโอ้ได้ เยอะบุญกฐินปีนี้ก็จะได้เทพื้น นี่นะคะพระ ยังไม่ได้เทปูกระเบื้องนะ อันนี้ปูแล้ว นี่แหละสถานที่วัดบ้านกกตูม บุญกฐินเราเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นบุญเป็นกุศลทุกคนนะคะที่ได้มา ร่วมนะคะแห่บุญกฐิน เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็นะคะช่วยกัน เก็บกวาดพัฒนาเรียบร้อยนะคะเหมือนเดิมนะคะวัด บ้านกกตูม เป็นบุญจริงๆนะคะบุญกฐินปีนี้นะคะม่วนซื่นหัวแซวพอสมควรเนาะ ก็ถือว่านะคะเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ก็จะมีนะคะกระเบื้องปู พื้นนะคะ จุดประสงค์ที่เราได้ทำบุญกฐินก็นี่แหละเราก็จะ พากันนะคะสร้าง ปูกระเบื้องนะคะเพราะว่าที่นี้ก็ปูเสร็จแล้วยังเหลืออยู่นะคะฝั่งตรงที่ นะคะนี่ เราก็จะเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องกันเนาะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลงมาทางวัดนะคะ มาทำบุญที่วัดทุกวันทุกเช้าเนาะ บางทีก็ ถ่ายทำคลิปบางทีก็ไม่ได้ทำนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ